สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ช่องนาคบัว จะพาท่าน มาเที่ยวชมสวนผัก ผักออร์แกนิกของคุณ
ออยค่ะ
คุณออยนะครับบ้าน
ค่ะ ของครู
คุณ
<laughs> นี่
ออยหรือว่านินะครับจะจะจะเรียกนิแล้วกันในช่วงนี้ครับสวัสดีครับคุณนิครับ
อ่าค่ะ ค่ะค่ะ สวัสดีค่ะ
ก็ มาทำ ธุรกิจตรงนี้เพราะว่า มาจากกรุงเทพทำไมถึงถึงมาจากกรุงเทพเหตุผลที่ที่มาทำ
คือเมื่อก่อนเป็นนักข่าวค่ะเป็นนักข่าวสายท่องเที่ยวเดินทางเยอะ แล้วทีนี้ก็มันก็เหมือนจุดอิ่มตัวค่ะเดินทางเยอะแล้วแม่เราไม่สบายด้วยค่ะก็เลย
อ๋อ ครับ
ลาออกลาออกมาทำเกษตรอินทรีย์อยู่ที่บ้านค่ะ
เราเราไปเรียนรู้มาจากไหน
ไม่เรียนรู้จากไหนเลยค่ะ Google มั่ง YouTube มั่งอะไรมั่งค่ะก็แบบใช่ค่ะแล้วก็คือหลักๆเราอยากทำเกษตรที่มันไม่ใช้เคมีเลยอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อค้นหาเอาตรงนี้เอง แต่ แต่คนที่ที่จะมาทำเนี่ยมันต้องมีใจรักมาก่อนนะ
ก็ก็อาจ
เราไปเอาแรงบันดาลใจตรงนี้มาจากไหน
คือเหมือนเราเดินทางท่องเที่ยวเยอะๆเราก็จะไปเห็นอ่าเกษตรกรหลายๆที่ใช่ค่ะเราอยากเป็นอย่างนี้อยากทำอย่างนี้
อ๋อเห็นแล้วก็คิดไว้คิดไว้คิดไว้อะนะ แล้วก็ คิดไว้เก็บไว้ในลิ้นชักความจำ
ใช่แต่เราไม่มีทักษะไม่มีพื้นฐานอะไรเลยเราก็เลยมาค่อยๆอ่าวิธีหมักปุ๋ยทำยังไงวิธีนู่นนี่นั่นทำยังไงก็เลยไปศึกษาจาก
อ๋อก็ ครับ
YouTube บ้างอะไรบ้าง
อ๋อ
ค่ะ
แล้วก็ทำมาสี่ห้าปีช่วงก่อนโควิดก็ปัญหาไม่ไม่เรื่องการตลาด
ช่วงก่อนโควิดก็ก็ขายดีค่ะพอมาช่วงโควิดช่วงแรกปีโควิดปีแรกเนี่ยขายไม่ค่อยดีเพราะคนยังไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยอยากจะเจอกันอะไรเงี้ยแต่พอช่วงปีที่สองปุ๊บเราปรับมีการส่งให้หน้าบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีการปรับวิธีการส่งให้ลูกค้าอย่างเงี้ยก็เริ่มดีขึ้นค่ะจนตอนนี้ก็
อ๋อ ครับ อ๋อ ครับ
ทั้งส่งลูกค้าตามบ้านแล้วก็มีขายในห้าง
ช่วงแรกๆก็เรามาอยู่ใหม่ก็ไม่คนก็รู้จักน้อยหมาย
คนก็รู้จักน้อยแล้วก็แถวนี้เขาก็ว่าผักเราแพงเพราะเราปลูกอินทรีย์เนาะ
ใช่ใช่
มันก็จะมีราคากว่าผักทั่วไปนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันก็มีความท้อไหม
ใช่ก็ก็ก็มีบ้างค่ะก็ถ้าแถวนี้ก็แจกฟรีค่ะช่วงแรกอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าใช่แล้วเราก็จับกลุ่มกับเพื่อนๆที่ทำเกษตรอินทรีย์ในพิษณุโลกรวมตัวกันแล้วก็
เหรอ อ๋อใช่เขาลองกิน ครับ
ทำตลาด ทำตลาดก็เริ่มมีส่งโรงพยาบาลเริ่มส่งตามบ้านตามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ครับ
ค่ะ
ก็ก็ถือว่า ผ่านประสบการณ์ตรงนั้นก่อนที่โควิดจะมาพอมาเจอโควิดเป็นไงครับ
ช่วงแรก drop ไปเยอะเลยค่ะเพราะว่า <laughs> คนกลัวคนไม่อยากออกจากบ้านคนไม่อยากสัมผัสของ
ท้อไหม
ก็ท้อนะคะแต่มันก็เป็นอยู่ช่วงประมาณแบบไม่กี่เดือนแล้วเราก็ต้องเริ่มปรับตัว
อืม เราก็พยายามปรับตัวปรับหาตลาดให้ได้
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
หาหาช่องให้ได้ถ้าถ้ามีช่องเราก็จะมีกำลังใจไปได้
ใช่เพราะอย่างเมื่อก่อนมีขายหน้าร้านมีเปิดบูธตรงนั้นตรงนี้ตอนหลังเปิดไม่ได้ก็อ่าเป็นวิธีการส่งวางตะกร้าหน้าบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะมากกว่า
ครับ อ๋อ วางตะกร้าขายผ่านไปผ่านมา
ไม่หมายถึงว่าเราไปส่งให้ลูกค้าตามบ้านนั่นแหละค่ะแต่ลูกค้าจะไม่ออกมาเจอเรา
อ๋อ อ๋อเพราะว่าสะ
วิธีช่องทางการจ่ายเงินก็จะเป็นโอนใช่ค่ะเขาก็จะเอาตะกร้าวางไว้หน้าบ้านเวลาเราไปถึงเราก็เอาใส่ตะกร้าหน้าบ้านแล้วเขาก็จะโอนเงินให้
ระยะห่าง รักษาระยะห่าง ครับ ครับ
ค่ะแบบนั้น
อ๋อ แล้วในนี้ในกลุ่มในกลุ่มเครือข่ายของเราในในในย่านของอ่าท่าโพท่าทองนี่มีเยอะไหม
คือท่าโพเนี่ยท่าโพก็จะมีหนูเนาะแล้วก็จะมีรวมกลุ่มกับน้องที่แหลมโพบ้านกลางค่ะเพราะว่าอันนั้นก็จะเป็นกลุ่มเดิมที่เราทำสองแควออร์แกนิกด้วยกัน
หรือว่าอำเภอเมือง อ๋อ อ๋อ
กลุ่มนั้นก็จะมีแบบประมาณสี่ห้าสวนที่ที่ที่เราทำกิจกรรมร่วมกันแล้วก็จดเป็นวิสาหกิจชุมชนค่ะ
อ๋อแล้วก็ ตอนนี้ไอ้กลุ่มสองแควอะไรเนี่ยนะมมันเข้มแข็งขึ้นประมาณไหน
ค่ะ สองแควออร์แกนิกเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยค่ะเราทำรวมกลุ่มกันเพื่อจำหน่ายให้ให้สมาชิกด้วยเพราะสมาชิกเราอยู่หลายอำเภอมากอยู่เนินมะปรางชาติการวัดโบสถ์
ครับ อ๋อ
วังทองอะไรอย่างเงี้ย
ครอบคลุมทั้งจังหวัด
ใช่แต่ตอนหลังเราเราเราจำหน่ายคือมันค่อนข้างขาดทุนช่วงโควิดนั่นแหละก็ค่อนข้างขาดทุนแล้วเราก็เลยอ่ะปรับรูปแบบมาทำงานส่งเสริมเกษตรกรมากกว่าค่ะมากกว่างานขาย
อ๋อ อ๋อก็ ก็คือคล้ายๆเหมือน ลูกโซ่
เราเราจะไป
สร้างสร้างแนวร่วมแนวร่วม
ใช่สร้างสร้างกลุ่มสร้างกลุ่มเกษตรกรในพื้นที่ต่างๆให้มากขึ้น
แนวแนวร่วมไปส่งเสริมเขาอะไรเขาแล้วก็
ใช่ไปให้ความรู้วิธีการทำเกษตรอินทรีย์อะไรอย่างเงี้ยส่วนหนูกับเพื่อนๆในกลุ่มที่อยู่ในเขตเมืองเนี่ยค่ะก็ทำการขาย
ครับ ก็ ก็ถือว่าไปให้ไปให้เสนอทางเลือกให้เขาไปแนะนำทางเลือกให้เขา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่
เพื่อให้เขาเนี่ยอ่าลองเปลี่ยนวิธีเดิมๆ
ใช่ลอง
จากการทำเกษตรทำอะไรต่างๆมาก็ลองปรับตรงนี้
ลองปรับดู ใช่ค่ะ
ก็ก็ถือว่าได้ผลไหม
ก็ได้ผลนะคะเพราะว่ามีพื้นที่อยู่หลายพื้นที่เลยที่เราไป สนับสนุนแล้วเขาค่อยๆเปลี่ยนจากพื้นที่เยอะๆของเขาค่อยๆมาทำทีละน้อยทีละน้อยแล้วตอนนี้ก็ขยายเต็มพื้นที่ก็มีหลายที่ค่ะ
อ๋อครับ ครับ วันนี้เอ่อคุณนิเหรอ
ค่ะนี่ค่ะ
จะพาไปดูสวนที่ทำอยู่มีทั้งบอนมีอะไรบ้างอ่าเริ่ม เริ่มหลักก็คือตอนแรกก็มาทำผักออร์แกนิก
จริงๆผักค่ะผักก่อนเลย
แล้วก็มาบอนสี
หลักๆแล้วก็ อย่างบอนสีเนี่ยคือหนูชอบมาตั้งแต่ตอนแรกๆแล้วหนูก็สั่งเง่าสั่งอะไรมาเลี้ยงมา
อ๋อก็เราก็เลี้ยงเลี้ยงไว้ เลี้ยงดูความสวยงาม
แล้วพอเขาเริ่มฮิตหนูก็เริ่มสั่งตัวแปลกๆเข้ามาบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ อันนี้สั่งเขามาสั่งสั่งไหนสั่งทางใต้หรือว่า
อ่าก็แล้วแต่ดูใน
ทาง
Facebook ดูในอะไรใช่หรือว่าไปตามบ้านเงี้ยค่ะ
อ๋อตรงไหนมีเราก็เอาตรงนั้นแหละ อ๋อแล้วก็มาอ่าพอผักมาแล้วก็มาอะไรเริ่มเริ่มแรกผัก
ผักจริงๆผักของหนูเป็นหลักนะคะแต่ว่าพวกบอนสีบอนพวกอะโลคาเซียพวกอะไร
อ่าใช่ บอนนาต่างประเทศเนี่ยนะ
อันนี้ก็จะมาช่วงที่เขาฮิตฮิตแต่พอไม่ฮิตแล้วก็อ่าเราก็ปลูกไว้สวยงามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ครับครับวันนี้ตอนนี้คุณนี่พามาดูแล้วตอนนี้ก็คือ มีอยู่ร่องเนี้ย
<laughs>
ชื่อชื่อชื่อ
อันนี้ red cos ค่ะผัก red cos ค่ะก็ยังไม่ได้อายุตัด
เลดคอส มัน มันเป็นตระกูลของ
มันเป็นตระกูลสลัดค่ะ
อ๋อผักสลัด
เป็น lettuce ค่ะเป็น
ครับ
สลัดใช่
อ๋ออย่างนี้ถ้าถ้าเราปลูกอย่างนี้กับ ปลูกทำเขาคอตามอะไรมัน
ถ้าเขาค้อเขาค้อก็จะมีสองแบบเนาะที่เขาทำคือผักไฮโดรโปนิก ที่ปลูกในน้ำอะค่ะถ้าปลูกในน้ำใช้ปุ๋ย
อ๋อ ครับครับ
เอ บี อันนั้นก็จะเป็นเคมีค่ะก็จะเป็นผักเคมีอยู่
อ๋อ
ยังไม่ใช่ผักอินทรีย์ถ้าผักอินทรีย์ส่วนใหญ่จะปลูกดินค่ะปลูกดินแล้วใช้กระบวนการทุกอย่างเนี่ยจะไม่มีเคมีเลยตั้งแต่เมล็ดพันธุ์
ทั้งทั้งทั้งสองชนิดเนี่ยถ้าถ้าอยู่บนภูเขาเนี่ยอากาศกับความเป็นมันดีกว่าเหรอเลี้ยงง่ายกว่าว่างั้นเถอะ
อากาศดีกว่าอ่ะ ใช่ คือ คือสลัดเขาจะชอบหนาวชอบลม
อ๋อ
ชอบแดดด้วย
อ๋อแต่ก็ไม่จัด
อ่าถ้าแดดจัดแล้วร้อนเนี่ยก็จะจะไม่ไหวอะค่ะ
ก็จะช็อตไปหน่อยแหละ
ใช่ใช่แต่ถ้าหนาวแดดจัดมากค่ะสูงมาก
ครับ แล้วที่เห็นอยู่นี่ ก็มีอยู่ร่องเดียวเนาะ
<laughs> ตอนนี้มีอยู่ร่องเดียวค่ะ
ก็ไม่เป็นไรท่านผู้ชมก็ต้องเข้าใจเพราะว่า เดือนเมษา
เดือนเมษาแล้วหนูไม่ได้ลงสแลนด้วยค่ะตอนนี้
เดือนเมษา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพอถึงเวลา หน้าฤดูฝนเรามาดูกันใหม่เนาะครับ
ค่ะ
ก็อันนี้ก็ถือว่า เป็นออเดิร์ฟในคลิปแรก
ค่ะ
สำหรับคุณนี้ที่ให้โอกาสมาด้านหลังบ้านมีอะไรไหมฮะ
มีก็มีแปลง green cos มีแปลง kale มีแปลงอะไรบ้างอันนี้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะ
ครับเดี๋ยว จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง
ใช่ค่ะอันนี้ก็จะเป็น หัวเชื้อและ
เราเราต้องผสมอะไรไหม
อ่า
ตอนหมักอ่ะ
ตอนตอนทำล่ะคะเราใช้ไข่แดงค่ะ
ไข่แดงผสมกับแหนแดงเนี่ยนะ
อ่าไม่ไม่ค่ะแหนก็จะเป็นประเภทของแหนแหนก็จะใช้เป็นปุ๋ยพืชสดได้
อ๋อ
อันนี้จะโปรตีนสูง
อ๋อ อ๋อมันคนละสูตรกัน
ใช่คนละสูตรเราต้องทำไว้หลายสูตร <laughs> ปลาเลี้ยงไก่เนี่ยค่ะตัวนี้ก็จะเป็นโปรตีนได้เหมือนกัน
อืม ไอ้นี่ที่ที่ที่เขานิยมกันใหม่ๆเนี่ยนะ
ค่ะใช่
มันเลี้ยงง่ายไหม
เลี้ยงง่ายมาก
เพราะเพราะที่มา
ใช่คือใส่ไปแค่เนี้ยค่ะประมาณแค่เนี้ย
ครับ
แล้วเราก็ใส่อ่าขี้วัวกำมือหนึ่งเนี่ยสำหรับพื้นที่แค่เนี้ย
แค่นี้แล้วก็มา
แล้วมันก็จะขยายเต็มเลยค่ะเราก็ค่อยๆเอาออก
เอาไปตากแห้งอันนี้อะไรนะ
green cos ค่ะ green cos
Green Cos
ค่ะ
green แปลว่าเขียว
ค่ะใช่อันนี้ก็จะเป็น cos เขียว
โอ้ก็สวยเนี่ยยังสมบูรณ์เนี่ยผมก็เห็นว่าสมบูรณ์นะเนี่ย
<laughs>
เอาจริงๆ
ค่ะ
เพราะว่าดูแล้วมัน มันก็โตในสภาพของแดดขนาดนี้มันโตได้
ใช่
ครับ green อะไรนะ
green cos ค่ะ
Green Cos ราคาดีไหม
ก็หนูขายย่อยขีดละยี่สิบบาทค่ะ
ถ้าเกิดใครอยากจะทำเนี่ยติดต่อได้ที่ยังไง
ก็ติดต่อได้ที่หนู
ในกลุ่มเข้ากลุ่มอะไรสองแคว
เข้ากลุ่ม อ่ากลุ่มเกษตรอินทรีย์ตอนนี้หนูมีเฟซบุ๊ก
เบอร์โทรคุณนี้ก่อนดีกว่า
อ่าเบอร์โทรหนูศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
เจ็ดแปดเก้าหนึ่งสี่หกหนึ่งค่ะ
เจ็ดแปดเก้าหนึ่งสี่หกหนึ่งสาม
หกหนึ่งเฉยๆศูนย์แปดเก้าเจ็ดแปดเก้าหนึ่งสี่หกหนึ่ง
หกหนึ่ง อ๋อศูนย์แปดเก้า
เจ็ดแปดเก้า
แล้วก็เจ็ดแปดเก้า
หนึ่งสี่หกหนึ่ง
หนึ่งสี่หกหนึ่งนะครับท่านผู้ชม
ค่ะ
แล้วก็ถ้ากลุ่มอะไรสองแควนั่น
อ่าก็จะมีเพจ Facebook ค่ะเพจ Facebook ชื่อกลุ่มเกษตรอินทรีย์
มีเพจ
Endu Full Time ส่วนสองแควออร์แกนิกเนี่ยจะเป็นอ่า
อ๋อ
เราจะรวมตัวกันเพื่อส่งเสริมเกษตรกรในการปลูกอินทรีย์ค่ะก็จะมีให้ความรู้เรื่องการทำเกษตรอินทรีย์ใช่
อ๋อ ตามเพจนี้เลยจะมีความรู้แล้วอบรมอะไรไปไปทำไอ้
ค่ะ
เฮามิทติ้งที่บ้านเขาได้เลย
ได้ได้ค่ะ
เราก็ วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณนี้นะครับแล้วก็ถ้ามีอะไรก็ฝากถึงเกษตรกรรุ่นใหม่
ค่ะ
ให้ เป็น วิทยาทานหน่อยได้ไหมครับ
ก็จริงๆแล้วถ้าคนที่สนใจการทำเกษตรอินทรีย์จริงๆมันไม่ได้ยากเนาะมันเริ่มจากตัวเราอะค่ะตัวเราที่ที่สนใจอ่า
เปิดครับ
สุขภาพตัวเองอย่างเงี้ย
เปิดหาตัวเองใหม่ๆ
ใช่ใช่พยายามหาความรู้หาอะไรเรื่อยๆอย่างเงี้ยหาช่องทางตอนนี้ก็เลยมีช่องทางการตลาดมีมีพันธมิตรมีหลายๆส่วน
เปิดหาแนวทาง หาช่องทางใหม่ๆ อ๋อ ก็
ค่ะ
ก็น่าจะใช้โอกาสนี้เข้ามาศึกษาดู
ค่ะได้เลยค่ะ
ครับครับ ก็วันนี้ขอขอบคุณคุณนี่มากครับไว้
ค่ะขอบคุณค่ะ
ไว้ช่วงที่มี ฝนชุกๆแล้วก็ฤดูฝนแล้วค่อยมาถ่ายกันใหม่เนาะ
<laughs> เขียวๆได้ค่ะได้
ครับวันนี้ก็ถือว่ามาหาช่องทางให้กับพี่น้องชาวเกษตรกร ในเขตจังหวัดพิษณุโลกของเราและจังหวัดและอำเภอใกล้เคียงและจังหวัดใกล้เคียง
ค่ะ
เพื่อจะได้เป็นช่องทาง ในการประกอบอาชีพหรือว่าเส้นทางใหม่ในการทำเกษตร
ค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับอย่าลืมครับท่านผู้ชม
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปเก่าๆ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ